สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีและขอต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะเข้าในงานบริษัทจดทะเบียนพบนักลงทุนของบริษัท Universal ADSORBENTS and Chemicals จำกัดมหาชนค่ะในลำดับแรกนะคะดิฉันขอแนะนำท่านผู้บริหารค่ะที่จะมาร่วมให้ข้อมูลในวันนี้นะคะท่านแรกค่ะคุณกิตติชีวเกตประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท Universal ADSORBENTS and Chemicals จำกัดมหาชนค่ะ ท่านที่สองค่ะ คุณชัชพลประสบโชครองกรรมการผู้จัดการฝ่ายขายการตลาดและปฏิบัติการบริษัท Universal ADSORBENTS จำกัดมหาชนค่ะ ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารค่ะให้ข้อมูลแก่นักลงทุนค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนแล้วก็บางท่านก็คงเป็นผู้ถือหุ้น UAC ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทาง UAC จะมาให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ ผลประกอบการแล้วก็ แนวโน้มของธุรกิจแล้วก็นโยบายนะครับสำหรับ UAC ในอนาคตนะครับ ผมเอง อยากจะขอส่งต่อให้กับทางคุณชัชพลนะครับซึ่งจะเป็นผู้ present ในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ขอบคุณครับสวัสดีอีกครั้งนะครับ ท่านนักลงทุนทุกท่าน
มันไม่ได้ยิน
ฮัลโหล
เข้าใกล้
ก็ผมขอเริ่มเลยนะครับเพราะว่า ก็ ค่อนข้างเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวจะกลับบ้านกันช้า นะครับ ก็ ของ UAC เองไตรมาสหนึ่งนะครับก็มีเรื่องที่อยากจะเรียนให้ทราบเนี่ยก็4ประเด็นนะครับเรื่องแรกก็คงเป็นการทบทวนนะครับว่าเราทำธุรกิจอะไรนะครับเผื่อสำหรับ นักลงทุนใหม่ๆที่ยังไม่เคยเข้ามาศึกษาตัว UAC นะครับเรื่องที่2คงเป็นไตรมาสหนึ่งนะครับผลประกอบการ performance เรื่องที่3ก็คงจะเป็นเรื่อง ที่เรา forecast ของไตรมาส2นะครับแล้วก็เป้าหมายรวมของเรื่องสุดท้ายคงเป็นเป้าหมายรวมของ 2012 ปีนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามก็เชิญนะครับ เรื่องแรกนะครับ Business Overview ของเรานะครับก็ UAC เรามีออฟฟิศอยู่ที่กรุงเทพนะครับที่ระยองแล้วก็ที่เชียงใหม่ นะครับกรุงเทพก็เป็นสำนักงานใหญ่นะครับระยองนี่ก็เป็นสำนักงานสาขาที่ดูแลลูกค้าในกลุ่มอุตสาหกรรม โรงกลั่นน้ำมันแล้วก็ปิโตรเคมีที่ทางฝั่งตะวันออก นะครับแล้วก็มีออฟฟิศที่เชียงใหม่ทำโครงการ CPG อยู่ นะครับส่วน warehouse เราตอนนี้เรามี2ที่คือที่บางปู นะครับก็เก็บสินค้านะฮะเห็นรูปข้างล่าง นะครับเก็บสินค้านะครับพวกเคมีภัณฑ์ต่างๆสำหรับ ลูกค้าในกลุ่มปิโตรเคมีแล้วก็โรงกลั่นน้ำมัน นะครับแล้วก็มี warehouse ที่สงขลานะครับอันนี้ก็เป็น warehouse ที่เรารองรับความต้องการของลูกค้าในกลุ่มธุรกิจ ขุดเจาะและสำรวจก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย นะครับ โครงสร้างของ UAC แล้วก็ง่ายๆนะครับเราก็ตอนนี้เราเนี่ยมุ่งเน้นไป2อย่างนะครับจากเดิมที่ UAC เราเติบโตมาเป็น Core Business เป็น Trading เนี่ยปัจจุบันนี้เราก็มีการแตกลาย Trading ออกมาเป็น3ส่วนนะครับก็ผมก็แบ่งง่ายๆเป็น Energy Sector กับเป็น Industrial Sector นะครับ Energy Sector ในความหมายนี้ก็คือรวมตั้งแต่การสำรวจขุดเจาะก๊าซธรรมชาติโรงกลั่นน้ำมันปิโตรเคมี Upstream นะครับเราก็พยายามลงไปทาง Intermediate Petrochemical บ้างนะครับในช่วงนี้ นะครับแล้วก็เป็นธุรกิจทางด้านโรงไฟฟ้าแล้วก็พวกสาธารณูปโภคพวกน้ำระบบน้ำต่างๆก็อยู่ในกลุ่มของ Energy Sector ใน segment ของเราส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทางด้าน Industrial เราก็จะมุ่งเน้นไปโรงงานอุตสาหกรรม เคมีนะครับทั่วไปที่นำวัตถุดิบจากโรงงานปิโตรเคมีไปใช้ นะครับอาทิเช่นโรงงานสิ่งทอโรงงานสี นะครับโรงงานผลิตน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับผมก็จะมีทีมฝ่ายขายที่แยกออกไปเป็นทีมย่อยๆเพื่อดูแลตลาดพวกนี้ นะครับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่ม Others เนี่ยก็เป็นลักษณะของธุรกิจที่เราทำลักษณะที่เป็น ตัวแทนของ เทคโนโลยีจากต่างประเทศต่างๆนะครับ principal ต่างประเทศที่เขาขายเทคโนโลยีการสร้างโรงกลั่นน้ำมันปิโตรเคมีโรงงานเอทานอล นะครับหลายๆประเภทนะครับแล้วก็จัดกลุ่มรวมมาอยู่ในกลุ่ม Others คือเหมือนกับเราเป็นนายหน้าติดต่อประสานงานให้นะครับ ก็เป็นกลุ่มที่3ในเรื่องของทางด้าน investment ซึ่ง UAC เราพยายามมุ่งเน้นนะครับในปัจจุบันแล้วเราก็เริ่มมาประมาณสัก 4-5 ปีแล้วนะครับเราก็จะมีโครงการที่ร่วมกับบางจากคือ BBF นะครับเรา joint venture กับบางจาก 70-30 ทำไบโอดีเซล ที่บางปะอินนะครับเรามีโครงการที่2ที่กำลังทำอยู่ก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วคือโครงการ CBG ที่เชียงใหม่ นะครับ แล้วก็นะครับก็อันนี้เป็นเรื่องของ investment นะครับเราก็จะมี บางจาก Biofuel นะครับเรามี joint venture กับบริษัท Hydrotech ซึ่งเป็นบริษัทมหาชนเหมือนกัน list ใน MAI เหมือนกันนะครับก็จอยกันเมื่อ เดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตั้งบริษัทชื่อว่า UAC Hydrotech นะครับมา ทำธุรกิจทางด้านการลงทุนผลิตน้ำประปา นะครับในอุตสาหกรรมแล้วก็สำหรับ ชุมชนนะครับเรากำลังพยายามจะทำโครงการแรกให้ได้ภายในปีนี้นะครับแล้วก็มุ่งเน้นตลาดทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศแต่จะเป็นกลุ่มประเทศที่เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงเรานะครับก่อนนะครับคือพม่าลาวพวกนี้นะครับที่เราใกล้ชิดเรานะครับ เรื่องที่3ที่เราทำอยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องของ CBG Compressed Biomethane Gas นะครับซึ่งอันนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ผมไปเร็วนิดนึงอันนี้เป็นข้อมูลที่เคยเรียนนักลงทุน ตลอดนะครับว่าโครงการของบางจากเนี่ยก็เป็นยังไงนะครับแล้วก็ลงทุนร่วมกับบางจาก 70-30 นะฮะผลิต B100 หรือไบโอดีเซลนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยบางประเทศไทยบังคับใช้ B5 ก็คือต้องเติม B100 5% ในน้ำมันดีเซล ทุกลิตรนะครับโรงงานเราอยู่ที่บางปะอินอยุธยา เริ่มต้นเนี่ย capacity เราคือ 300,000 ลิตรต่อวันแต่ปัจจุบันเนี่ยเดือนพฤษภาเนี่ยเรากำลัง test run เพิ่มไปอีก 20% นะครับเรามีการ expansion ซึ่งก็ เริ่มเดินเครื่องทดสอบแล้วเดือนพฤษภานะครับก็ผมก็รอดูผลจากทาง BBF อยู่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมันก็จะเพิ่มทั้งตัว B100 แล้วก็ตัว crude glycerin นะครับก็ทั้งประมาณอีก 20% นะครับเพื่อรองรับความต้องการในตลาดซึ่งตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ย B100 เนี่ยจะมีความต้องการค่อนข้างเยอะนะครับโรงงาน BBF นี่ก็จะผลิตเกิน 100% นะครับต้องเรียกว่าเต็มที่นะครับตั้งแต่ต้นปี นะครับแล้วแต่ว่าในส่วนของ UAC เราไม่ได้รับรู้ส่วนแบ่งรายได้เรารับรู้เป็นส่วนแบ่งกำไรสุทธินะครับสำหรับการลงทุนใน BBF นะครับฉะนั้นถ้านักลงทุนดูในงบการเงินมันจะไปบันทึกเป็นส่วนแบ่งกำไรสุทธินะครับในยอดขายเราจะไม่มียอดขายของบางจากไบโอฟิวส์มารวมนะครับ เรื่องที่2ก็คือเรื่องของ UAC Hydrotech เราก็ joint venture กับ Hydrotech นะครับเดือนมีนาภายเดือนมีนาต้นเดือนเมษายนนะครับ ก็ เราก็มุ่งเน้นที่จะทำธุรกิจผลิตน้ำนะครับทั้งน้ำเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำดีนะครับหรือว่าน้ำดิบตามธรรมชาติเป็นน้ำดีเป็นน้ำประปาแล้วก็จำหน่ายให้กับชุมชนนะครับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับอย่างที่ผมเรียนว่าทั้งในประเทศและก็ประเทศใกล้เคียง นะครับเราก็เริ่มธุรกิจนี้กำลัง รีบเร่งดำเนินการกันอยู่นะครับ เรื่องที่3ก็จะเป็นธุรกิจ CBG ที่เชียงใหม่ซึ่ง เงินลงทุนแล้วก็ประมาณ120ล้านนะครับ ก็เราจะ supply CBG ให้กับสถานีบริการ NGV ของปตท.ในจังหวัดเชียงใหม่ นะครับแล้วก็มันจะมี by-product อีกตัวนึงคือปุ๋ยชีวภาพนะครับเราก็จะ supply ให้กับ กลุ่มเกษตรกรในเขต ภาคเหนือนะครับก็จะเป็นปุ๋ยชีวภาพที่ค่อนข้างดี นะครับก็ภายใน quarter 2เนี่ยนะครับเราก็คงจะเริ่มทดลองเดินเครื่องและ commercial run นะครับแล้วก็รับรู้รายได้ในไตรมาส 3นี้น่าจะรับรู้รายได้ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นรูปโครงการ CBG ที่เชียงใหม่นะครับวันนี้ก็นำมาเรียนเสนอนิดนึง นะครับ3ถังนี่คือถังหมักนะครับถังหมัก fermenter นะครับเป็นถังหมักไบโอแก๊ส ด้านเขียวๆนี่จริงๆเป็นที่ตั้งของฟาร์มสุกรนะครับที่เรารับวัตถุดิบมาแล้วก็ป้อนเข้าที่ถังโดยตรงเลยนะครับเราจะมีวัตถุดิบ2ส่วนคือเป็นมูลสุกรแล้วก็จะมีหญ้าเลี้ยงช้างหมักเราจะมีพื้นที่ในการเก็บเป็นไซโลเก็บที่นี่ก็ใช้วัตถุดิบ2ส่วนผสมกันทำไบโอแก๊สออกมา และด้านหลังของถังหมักนี่เป็นส่วนที่เราเป็น purification เป็นส่วนที่ทำให้แก๊สสะอาดแล้วก็เพิ่มความดันเป็น CBG นะครับอัดเข้ารถปตท.ซึ่งอันนี้ มันอาจจะรูปเล็กนะครับเป็นรูปแสดงตัวอย่างรถปตท.วิ่งเข้ามารับแก๊สเราจะมีสถานีเติมที่นี่ นะครับเนี่ยรถขาวๆเนี่ยนะครับก็มาเติมแก๊สก็วิ่งออกไป นะครับโรงงานก็ตั้งอยู่ที่แม่แตงเชียงใหม่ นะครับอันนี้ก็มีรูปความคืบหน้าโครงการมาฝากนะครับเพราะว่านักลงทุนทุกท่านถ้าถือหุ้น UAC ก็เป็นเจ้าของร่วมกัน นะครับก็อันนี้เป็นโครงการนี้เนี่ยเนื่องจากเราตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างไกลตัวเมืองเนื่องจากฟาร์มเขาอยู่ไกลตัวเมืองเนื่องจากมีผลเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องขี้หมูเรื่องกลิ่นอะไรพวกนี้ก็อยู่ไกลเราก็มีการต้องทำถนนเข้าไปก็แล้วเสร็จประมาณสัก 45% อันนี้เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับงานถนนนี่ก็ไปได้ตามแผนงาน นะครับ อันนี้เป็นตัว ออฟฟิศนะครับแล้วก็เป็นตัว control room เป็นตัว building